Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่มีไม่มีบอก
นี่หรือเปล่า
ไม่มีในนี้เลย แต่ว่าสิ่งเนี้ยเป็นแบบตัวใบ้ สิ่งนี้เป็นตัวใบ้ว่าแบบพากย์เป็นตัวไหน แต่จะได้รู้ก็ต่อเมื่ออะไรคะ ต้องไปดูในโรงเท่านั้นค่ะ ต้องเป็นพากย์ไทยด้วยเท่านั้นถูกต้องค่ะ
อ่าเริ่มนะ
อ่ะเริ่มเลย
ค่ะ
เลย
Big project เราได้มีส่วนร่วม
เหมือนความฝันที่เป็นจริงค่ะ คือจริงๆตั้งแต่เด็กจนโตมาจนอยู่ในวงการตั้งแต่ขาแบบขาข้างแรกก้าวเข้ามาสู่ในวงการบันเทิง อยากทำงานกับดิสนีย์มากเลยค่ะ ใช่อยากทำงานมากๆ อยากพากย์เสียงมากๆ ซึ่งจริงๆการพากย์เสียงอะมันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ อันเนี้ยถือว่าเป็นแบบก้าวเล็ก ๆ ที่ยิ่งใหญ่ของส้มค่ะแบบคือมีโอกาสได้ไปที่เซี่ยงไฮ้ด้วยค่ะ ไปเดินพรมแดงที่นู่นแล้วก็รู้สึกว่าพอเดินเสร็จคือมานั่งยิ้มอยู่กับตัวเองคนเดียว ภูมิใจอะไรก็ไม่รู้อยู่คนเดียว แต่ว่าหลาย ๆ คนแบบหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่สำหรับเรามันใหญ่มากค่ะ เราแบบเรา happy มากมันเหมือนความฝันที่เป็นจริงจริง ๆ ค่ะ
แต่ไม่บอกว่าเป็นตัวอะไรใช่ไหมคะ
เขายังไม่ให้บอกว่าเป็นตัวไหน เออคือเป็น hint ให้ทุกคนได้แบบว่านอกจากจะไปดูแล้วเนี่ยยังได้แบบเหมือนมี challenge สนุกสนุกไง จะได้แบบว่าจับหน้าจับหน้าดารากับตัวละครในเรื่องว่า เอ๊ะ ใครน่าจะพากย์เป็นใครนะ อะไรอย่างงี้สนุกสนุกค่ะใช่
กลัวกลัวแบบ
สิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราคิดกับการทำงานในห้องอัดเสียง
เออ
มันยากกว่าที่คิดเยอะมากค่ะ คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นศิลปินเนาะ
อืม
ก็น่าจะคุ้นเคยกับการอยู่ในห้องอัดค่ะ
อืม
เออ
แต่อยากจะบอกว่าห้องอัดเพลงกับห้องอัดในการพากย์เสียงอะค่ะ มันไม่เหมือนกันเลยค่ะ มันยากมากๆเลย ยิ่งยิ่งโดยเฉพาะเราพากย์เสียงที่เอ่อมีต้นฉบับเป็นภาษาอื่นมาก่อนด้วย แล้วเราจะต้องพากย์แบบว่าให้คล้ายคลึงหรือว่าแสดงอารมณ์ให้คล้ายคลึงกับอีกภาษาหนึ่งอะมันยากมากตรงที่แบบเราต้องแยกประสาทให้เป็นมากๆตาก็ต้องมองจอ แบบเห็นตัวเลขแล้วก็มีแบบบทสคริปต์เราแล้วก็ต้องกะจังหวะให้ดี ถ้าเขาจบวินี้เราก็ต้องจบพร้อมพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอีกหนึ่งทักษะหนึ่งที่รู้สึกว่าอ๋อจริงๆมันไม่ได้ง่ายเลยค่ะ คนที่เป็นนักพากย์คือเขาเก่งกันมากๆเลยค่ะ
เครียดไหมคะกับการทำงาน
อ่าจริงๆไม่ได้เครียดมาก เพราะว่าอาจจะด้วยแบบว่าเราเป็นตัวละครมาสร้างสีสันเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวละครหลัก ถ้าหนูว่าเป็นตัวละครหลักหนูอาจจะเครียด เราจะเครียดแต่ว่าพออย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการได้ชิมลางเออได้มาลองทำงานแล้วเราก็จะได้แบบว่าอ่าพอรู้ feel แล้วว่าเป็นประมาณนี้ประมาณนั้นค่ะ
ติดใจไหมเราติดใจไหม
ติดใจค่ะ แต่ว่าแต่ก็รู้สึกว่าถ้าจะได้ไปแบบสมมติว่าถ้าจะได้มีโอกาสร่วมแบบเรื่องอื่นที่มันมากกว่านี้ก็แอบรู้สึกว่าอาจจะต้องไปฝึกมาเพิ่มแบบรู้สึกเลยว่าต้องไปฝึกมาเพิ่มด้วย ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเสียงของพี่ส้มเหมาะกับ character ไหนแบบไหน
จริงๆจริง ๆ ตัวละครที่ส้มพากย์ก็มีความเป็นเป็นเราอยู่ประมาณหนึ่งนะแม้ว่าแม้ว่าการใช้เสียงของส้มจะไม่ได้ใช้เสียงนี้ในการพากย์เพราะเราต้องดัดเสียงให้เข้ากับสัตว์ตัวนั้นอ่าแต่ว่า character มีความคล้ายเรา มีความน่ารักแต่ว่าแสบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
สัตว์ตัวเล็ก
สัตว์ตัวเล็กตัวเล็กตัวน้อยแสบๆนิดนึง
spoil ได้ไหม spoil ได้ไหมว่าใช้ช่องเสียงไหน
ไม่ได้อุ้ยไม่ไม่ได้เลยค่ะ
ยังไงก็เดี๋ยวไปดู
เพราะว่าเฉลยเลยใช่ไม่ได้เลยค่ะ
อ่ะไปต้องไปคนฝาก
เซ็น เอ็น ดี เอ แล้วค่ะไม่ได้เลยค่ะ
ต้องไปดูภาคไทยเอาเนาะ
ต้องไปดูพากย์ไทยแล้วก็ถ้าแบบว่าใช้คำว่าอะไรเดียวพอไปดูปุ๊บถ้าสมมติว่าฟังแล้วยังไม่รู้อีก ก็อยู่จนถึง end credit ค่ะ จะได้รู้ว่าชื่อเราตรงกับตัวไหน
มันออกมันน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่อ่า ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องลองไปดูค่ะ
เขาเขียนเลยส้มมารีเป็นภาษาอังกฤษ
อ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ว่าสุดท้ายเขาใช้ภาษาไหนหนูส่งไปทุกอันเลยค่ะ
แต่ว่าต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบนะ ไม่ใช่ว่าให้ดูตอนจบนะ
อย่าลุกไปฉี่ค่ะ
เออ
อย่าหาวแล้วหลับตาด้วยค่ะไม่ได้
อืม
ห้าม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 หลับตาค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ค่ะสถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่หนักมากเลย
ค่ะ
เราต้องกลัวที่
ใช่
เรามีคอนเสิร์ตไหมเออ
สัตว์ที่ว่าต้อง
ก็จริง ๆ ช่วงนี้ช่วงปลายปีค่ะ ช่วงปลายปีก็เป็นช่วงที่งานคอนเสิร์ตก็จะเยอะมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยก็เห็นที่หาดใหญ่น้ำท่วมหนักมาก พี่โดมค่ะ พี่โดมก็เพิ่งไปร้องเพลงที่หาดใหญ่ แล้วก็มีมีการคุยกันตอนแรกพี่โดมก็บอกว่าไม่รู้จะกลับมาเจอกันวันนี้ไหม แต่ว่าก็ยังโชคดีที่สนามบินยังใช้ได้ค่ะ แต่ว่านี่ก็ติดตามสถานการณ์แล้วก็รู้สึกรู้สึกเห็นใจ แล้วก็เป็นห่วงแบบพี่น้องที่อยู่หาดใหญ่กันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้ำท่วมหนักมากจริง ๆ เลยค่ะ ก็แบบว่า ทำได้แค่แบบส่งใจเนาะส่งใจแล้วก็หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเร็วค่ะ
มันสะเทือนใจแค่ไหนคะกับการที่เราก็มีแฟนคลับอยู่ที่จังหวัดนั้นอยู่แล้วอ่ะ
อืม รู้สึกรู้สึกเป็นห่วงแล้วก็แล้วก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับใครละค่ะ ใช่ เพราะว่า น้ำท่วมทีมันมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่เสียหายกันนิดๆหน่อยๆอ่ะบางทีมันคือแบบสภาพการเป็นอยู่บ้านบางคนอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การแบบเดินทางอะไรมันก็ยากค่ะ ก็แบบขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
แล้วบางพื้นที่ตอนนี้ก็คือไม่สามารถเข้าไปได้
ใช่
แบบเขาไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขากินข้าวกินอะไรยังไง
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างล่าสุดที่เห็นมีเรื่องการแชร์ภาพ เอ ไอ
เออเออเออ
ใช่ไหมใช่ เราก็หลงเชื่อเหมือนกันนะ อันที่เป็นหมาคาบแมวอ่ะ ตอนแรกเราก็หลงเชื่อใจฟูไปเหมือนกันจนกระทั่งมาเห็นเฉลยว่าอ้าวจริง ๆเป็น เอ ไอ แล้วก็ตอนแรกอะคิดว่าเป็น เอ ไอ เนี่ย ก็ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเหมือนขนาดนั้นน่ะ นั่นก็คือนั่นก็คือเรื่องหนึ่งนะ แต่หลังจากนั้นเราเห็นข่าวว่ามีมีแบบว่าประชาชนที่เขาอะอยากจะได้รับความช่วยเหลือ
เออ หมาเอไอ
เช่นมีงูเหลือมเข้าบ้าน พอส่งให้เจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ก็คิดว่าเป็น เอ ไอ แล้วไม่เข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอุ๊ยจริง ๆ แล้วแบบเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่
มันเป็นการซ้ำเติม
ที่ใช่ใช่มันต้องมันต้องระมัดระวังในการแบบใช้สื่อมากๆเลยในการจะแชร์อะไรออกไปด้วยเหมือนกันค่ะ ก็รู้สึก
มันเป็นดาบสองคมนะคะพอ เอไอ
ใช่ใช่
เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็เป็นดาบสองคมด้วยใช่
อ่ะปิดท้ายให้ก็สิบเมื่อไหร่เมื่อไหร่แต่งงานนะ
อืม อ๋อ ยังค่ะนิ้วนางซ้ายยังว่างอยู่ค่ะตอนนี้ ยังเด็กอยู่เลย ยังเด็กอยู่เลย
ถามถามตอบไม่ได้เลยอ่ะ หมายถึงว่าก็ก็รอดูก่อนเนาะลุ้นเนาะ
ค่ะ ก็รอลุ้นไปค่ะก็ถึงเวลาถึงเวลาเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวทุกคนก็ได้รู้พร้อมกันแหละใช่ไม่รู้อ่ะถ้าถามว่าแต่งเมื่อไหร่หนูไม่รู้หนูไม่ได้ปักวันไงหนูไม่ได้ปักวันไม่ได้ปักปีไม่ได้ปักอะไรเลยแบบไปเรื่อยๆแล้ว
อยากแต่งไหมคะ
มันก็มีช่วงที่อยากแต่งแล้วก็มีช่วงที่เฉยๆแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาอยากแต่งแล้วก็จะเฉยๆมันก็จะวนๆเวียนๆอยู่แถวนี้ค่ะแต่ว่าใดๆก็ตามในการใช้ชีวิตของเราในทุกวันนี้มันมีความสุขก็พอแล้ว
คือมองว่าคนยุคใหม่ไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้
ใช่จริงๆหนูเห็นแบบใหม่ดาวิกาเขาแต่งงานแล้วแบบแขกแค่นั้นนะหนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะการแต่งงานมันคือแค่นั้นเลยอ่ะคือการใช้เวลากับคนที่เรารัก แบบไม่ต้องกลุ่มใหญ่มากก็ได้หนูว่าจริงๆอ่ะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วว่าสุดท้ายแล้วการแต่งงานมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนเนาะของการแบบจะสร้างครอบครัวมันก็แล้วแต่คนชอบแหละบางคนก็อาจจะแบบอยากใหญ่ๆเนาะสักครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ว่าถ้าอย่างส่วนตัวส้มอ่ะส้มก็แอบแอบชอบแบบเล็กๆแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
Inspiration ค่ะ
ก็ก็ inspire แต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายถ้าสมมติแต่งจริงจะจะยี่ห้าคนได้จริงไหมอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะว่าก็อาจจะติดขี้เกรงใจหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าเออคนนั้นก็อยากชวนคนนี้ก็อยากชวนอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูเมื่อถึงเวลาตอนนั้นละกันค่ะเพราะว่าเป็นคนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วแต่เหมือนกัน
ขอบคุณนะคะพี่ส้มค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปนิดนึงนะ
อินเตอร์ทีวีตรงกลางจ้า
เออต้องกดแช่
ต้องยกมือนะลูก
ต้องกดแช่ เรายกเลย
ครับหนึ่งสองสามครับอีกทีหนึ่งครับผมหนึ่งสองสามโอเค เหมือนเราโดนสิงอยู่เลย
พี่ส้มขยับทางนี้นิดนึง
เอ็นดู
ตรงไหนคะ
นะคะ
ถอยหลัง
นิดนึงค่ะ
พี่ส้มเลื้อยคลานหรือว่าสองขา
ค่ะ
เลื้อยคลานหรือว่าสองขาสั่ง
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ
ปลาวาฬแน่เลยตัวเล็กๆไม่มี
เออไม่มี
ประวันแน่เลย
เลี้ยงลูกด้วยนมไง
ค่ะเก่งๆนะแม่